นี้นะคะอยากจะให้ทุกคน หลับตานะคะแล้วก็เราจะ ถ่อมใจลงนะคะเพื่อจะนมัสการพระองค์ด้วยกัน ให้เราได้คิดถึงช่วงเวลาที่ผ่านมาสำหรับ
พระนามของพระเจ้า
น้ำพระทัยของพระเจ้าที่พระองค์ทรงประทานให้กับเราในทุกๆเช้า
ค่ำคืน
สำหรับ
ที่เดินทาง
อ้อมกอดที่แสนอบอุ่นเวลาที่เราอ่อนแอ
พระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัย
คำปลอบโยนที่แสนอ่อนหวานเวลาที่เราท้อแท้นะคะ
พระองค์ทรงคุ้มครอง
ในช่วงเวลาที่เราไม่มีใครนั้น
ข้าพระองค์ทั้งหลายเดินทาง ด้วยความปลอดภัย
เราไม่รู้เลยว่าพระเจ้าอยู่เคียงข้างเราเสมอ
ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการพักผ่อนหลับนอนในค่ำคืนที่ผ่านมาที่พระเจ้าทรงให้เราทั้งหลายได้พักผ่อน
ว่าฝนตกลงอย่างไรแต่เวลานี้อยากจะให้เราได้
มีกำลังที่จะขึ้นมา
นึกถึงพระองค์นะคะ เรามาที่นี่เพื่อที่จะอธิษฐานร่วมกัน
รับใช้พระเจ้า นมัสการพระองค์
เรามาที่นี่เพื่อจะทำภารกิจของพระองค์ร่วมกัน
พระเจ้าขอบคุณสำหรับเช้านี้สำหรับสิ่งที่พระองค์ทรงประทานให้
เรามาที่นี่เพื่อจะสรรเสริญพระองค์ร่วมกัน
และเวลาต่อไปนี้ทั้งหลายจะนมัสการพระเจ้า
อยากให้ทุกคนถ่อมใจลง
ขอโปรดได้จิตใจของข้าพระองค์ทั้งหลายจิตวิญญาณของข้าพระองค์ทั้งหลายถ่อมลง เพื่อที่จะนมัสการพระองค์ ยกย่องพระนามพระองค์
ไม่ว่าเราจะเหน็ดเหนื่อยขนาดไหนไม่ว่าเราจะอ่อนแอขนาดไหนค่ะ
สรรเสริญความงดงามพระนาม ของพระองค์
ให้เรา
และพยายามสรรเสริญพระเจ้า
บอกกับพระเจ้าว่า
ขอบคุณพระเจ้าขอโปรดช่วยเหลือข้าพระองค์ทั้งหลาย
พระเจ้านั้นทรงเป็นที่ลี้ภัยของเรา
ขอโปรด
พระองค์นั้นเป็นกำลังของเรา
เป็นกำลัง
พระองค์คือความช่วยเหลือเรา
ยามยากลำบากในทุกวัน
พระองค์คือโคมที่ส่องแสงสว่างให้กับเราในเวลาที่เรามืดมน และต่อไปนี้เราจะไม่กลัวสิ่งใดอีกแล้วเพราะเรามีพระเจ้าพระเจ้าทรงอยู่กับเรา ให้เราร้องเพลงนี้ร่วมกัน พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัย
ทรงเป็นที่ ลี้ภัย เป็นกำลังของเรา ทุกคน เป็นความช่วยเหลือที่พร้อมในยามยากลำบาก ไว้ใจ พระองค์ พระเจ้า ทรงเป็น ความสว่าง ส่องแสงนำใจ ของเรา
เป็นโคมส่องทาง
เป็นโคมส่องทางถึงแม้เราอ้างว้างว่าเชื่อ ไว้ใจ พระ
เราจะไม่กลัว
เราจะไม่กลัว แผ่นโลกจะเปลี่ยนไป แม้มีอันตรายรอบกาย เราจะไม่กลัว เพราะเราไว้ใจ พระเจ้า สถิตกับ
ให้เราที่จะร้องเพลงนี้ร่วมกันอีกรอบ
พระเจ้าทรงเป็น
พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยของเรา
ที่ ลี้ภัย
พระองค์เป็นกำลังของเรา
เป็นกำลังของเรา ทุกคน
พระองค์เป็นความช่วยเหลือ
เป็นความช่วยเหลือที่พร้อมไม่ยับยั้
เป็นผู้เดียวที่
งลำบาก
ภัย เราได้
ไว้ใจ พระ
พระเจ้าทรงเป็นแสงสว่าง
พระเจ้าทรงเป็น ความสว่าง ส่องแสงประจำของเรา เป็นคนสองทางถึงแม้เราอ้างว้างลำบากเชื่อวางใจ พระองค์
ให้เราบอกเลยนะว่าเราจะไม่กลัว
เราจะไม่กลัว แผ่นโลกจะเปลี่ยนไป แม้มีอันตรายรอบกาย เราจะไม่กลัว เพราะเราวางใจ พระเจ้า สถิตกับเรา
บอกพระเจ้าอีกครั้งว่าเราไม่กลัว
เราจะไม่กลัวแผ่นโลกจะเปลี่ยนไป แม้มีอันตรายรอบกาย เราจะไม่กลัว เพราะเราวางใจ พระเจ้า สถิตกับเรา
เราจะไม่กลัว แผ่นโลกจะเปลี่ยนไป
แม้มีอันตรายรอบกาย เราจะไม่กลัว เพราะเราวางใจ พระเจ้า สถิตกับเรา เราจะไม่กลัวสิ่งใด
สาธุการข้าแด่พระเจ้า
เราจะไม่ อันตรายมาก เราเชื่อและวางใจในพระองค์ ทรงศักดิ์สิทธิ์ของเรา ฮาเลลูยา
ในพระธรรมสดุดี บทที่144นะคะ ได้กล่าวไว้ว่า ในพระธรรมสดุดีบทที่145นะคะข้อที่3ได้กล่าวไว้ว่าพระเจ้านั้นยิ่งใหญ่และสมควรสรรเสริญอย่างยิ่งความยิ่งใหญ่ของพระเจ้านั้นเหลือจะหยั่งรู้นะคะ เวลานี้นะคะเราจะสรรเสริญพระองค์ร่วมกันนะคะ ด้วยชีวิตของเรา ด้วยเสียงเพลงของเรา ด้วยพลังของเรา ด้วยกำลังที่วันนี้เรามีนะคะ ให้เราร้องเพลงชีวิตเพื่อที่จะสรรเสริญพระองค์ร่วมกัน ขอเชิญที่ประชุมร่วมกันนะคะเพื่อจะสรรเสริญพระองค์ร่วมกัน ให้เราเพลงสู่ความรักของเรา
ชีวิตเราอยู่ในพระองค์ เราอยู่ในพระองค์ เราอยู่ในพระองค์ ในพระ ชีวิตเราอยู่ในพระองค์ เราอยู่ในพระองค์ เราอยู่ในพระองค์ ในพระองค์ สรรเสริญด้วยสุดสิ่ง เราจะสรรเสริญด้วยสุดสิ่ง ด้วยสุดสิ่งชีวิตด้วยสุดสิ่งจิตใจ ความวางใจอยู่ในพระองค์ ชีวิตเราอยู่ในพระองค์ เราอยู่ในพระ
ในพระธรรมสดุดีบทที่ 67 นะคะ ได้กล่าวไว้ว่า ข้าพเจ้าทรงพระเมตตาข้าพระองค์ทั้งหลาย และอวยพระพรแก่ข้าพระองค์ ขอพระองค์ทรงให้ข้า ขอพระองค์ทรงให้พระพักตร์ฉายสว่างแก่ข้าพระองค์ เพื่อพระมรรคาของพระองค์จะเป็นที่รู้จักในแผ่นดินโลก เพื่อความรอดของพระองค์จะเป็นที่ทราบท่ามกลางบรรดาประชาชาติทั้งสิ้น
Amen. Hallelujah.
เราจะประกาศเรื่องราวของพระเจ้าร่วมกันที่นี่นะคะเราจะอธิษฐานอ้อนวอนต่อพระองค์เพื่อให้พระองค์นั้นทรงใช้เราออกไปเพื่อที่จะเป็น ข่าวประเสริฐแก่ผู้อื่นเพื่อที่เราจะเป็นโคมส่องทางให้กับคนอื่นเหมือนดังเช่นที่พระองค์ทรงเป็นโคมส่องทางให้กับเรา
Hallelujah. Hallelujah.
เพื่อที่เรานั้น จะได้เป็นผู้รับใช้ของพระองค์ที่พระองค์ทรงใช้การได้
ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า
ฮาเลลูยา
สรรเสริญพระนามพระองค์ แผ่นดินโลกนี้พระองค์ทรงสร้างขึ้น ทุกคนพระองค์ทรงสร้างขึ้นเพื่อที่จะเป็นเหมือนพระฉายาของพระองค์ และให้เราทั้งหลายสรรเสริญพระนามพระองค์ ให้เราทั้งหลายนมัสการพระองค์ พระเจ้าปรารถนาที่จะให้เราเป็นเหมือนแสงสว่าง ในชุมชน เป็นเหมือนคอยรักษา ความของเรา ฮาเลลูยา ขอชีวิตของเราเต็มไปด้วยความเชื่อขอชีวิตของเราเต็มไปด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเต็มไปด้วยความรักและความเมตตาที่นำมา เราทั้งหลายจะพระพรเหล่านั้น ความรักและความเมตตานั้นออกไปสู่คนอื่นด้วยสรรเสริญพระเจ้า ฮาเลลูยาสรรเสริญพระองค์ โอ้พระบิดาเจ้าขอให้เราทั้งหลายมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันขอให้เราทั้งหลายที่จะพร้อมใจกันสรรเสริญพระเจ้าพร้อมใจกันออกพระนามพระองค์ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า เอเมนเอเมน
และในตอนนี้
ฮาเลลูยาฮาเลลูยา
ข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นอยากที่จะเข้าใกล้พระองค์อยากที่จะให้พระองค์นั้นเป็น ทางแก่ข้าพระองค์ชี้ทางแก่ข้าพระองค์ให้เราทั้งหลายนั้นที่จะร้องเพลงนี้ร่วมกันนะคะนำข้าใกล้พระองค์
เอเมน
ด้วยใจที่ยอมจำนนอีกครา ทรงเรียกข้าเป็นเพื่อนเรา ปรารถนา ไม่มีใครเทียบได้ ไม่มีสิ่งไหนมาแทนเรา
<laughs>
ความรัก
ให้เราบอกกับพระองค์ว่านำเราใกล้พระองค์ ทูลขอต่อพระองค์อย่าปล่อยให้เราไกลห่างจากพระองค์
ด้วยใจที่ยอมจำนนอีกครา ทรงเรียกข้าเป็นเพื่อนพระองค์
ในเวลานี้ให้เราที่จะถ่อมใจลงบอกว่าปรารถนาพระองค์ และไม่มีใครที่จะเทียบเทียมพระองค์ได้
ใครเทียบได้
ไม่มีสิ่งไหนมาแทนพระองค์
สิ่งไหนมาแทนพระองค์
ความรักของพระองค์นั้นช่างยิ่งใหญ่
ความรัก
ในจิตใจของเรา ให้เราที่จะกลับมา นำพระองค์โดยกัน มาเพื่อที่จะรับใช้พระองค์โดยกัน เพราะพระองค์ทรงเป็นทุกสิ่งในชีวิตของเรา
ทรงเป็นทุกสิ่ง ทั้งสิ่งที่ข้า ต้องการ ขอทรงโปรดมา ให้รู้พระองค์อยู่ใกล้ ทรงเป็นทุกสิ่ง ทั้งสิ่งที่ข้า นั้นต้องการ ขอทรงโปรดมา ให้รู้พระองค์อยู่ใกล้
สาธุการข้าแด่พระบิดาเจ้าของข้าพระองค์ขอพระองค์ทรงอยู่ใกล้ข้าพระองค์อีกแล้วเจ้าค่ะ ขอพระองค์ทรงสดับฟังเสียงของข้าพระองค์ขอพระองค์ทรงฟังคำทูลขอและคำอ้อนวอนของข้าพระองค์ทั้งหลายพระเจ้าค่ะ ขอพระองค์ทรงสถิตท่ามกลางข้าพระองค์ทั้งหลายในเวลาต่อไปนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นที่จะนมัสการพระองค์ร่วมกันข้าพระองค์ทั้งหลายจะฟังพระวจนะของพระองค์ผ่านทางผู้รับใช้ของพระองค์พระเจ้าค่ะขอพระองค์ทรงโปรดที่จะ รับฟังข้าพระองค์ทั้งหลายพระองค์เจ้าค่ะข้าพระองค์จะสรรเสริญและขอบคุณพระองค์แก่พระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
อาเมน